สำหรับปีนี้ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีความสะดวกสบายปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะครับ ปีนี้เนี่ยเราก็มีนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์กันแล้วกันนะครับ สัก 3 รุ่นนะครับ ก็คือ Xpander HEV แล้วก็ Xpander Cross HEV นะครับ อันนี้ก็เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมนะครับ โดยเฉพาะลูกค้านั้นพูดถึง 7 Mode นะครับ ก็คือโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกทางฝุ่นหรือโหมด EV นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้รับการยอมรับมากนะครับ ก็อยากให้มาดูที่งานนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว Pajero Sport นะครับ โฉมใหม่ปี 2024 เนี่ยก็ภายนอกก็ปรับใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเปลี่ยนหัวใจใหม่คือเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ซึ่งทำให้การขับขี่สนุกขึ้นนะครับ นั่นคือตัว Pajero Sport นะครับ ส่วนรถกระบะนะครับ เราก็มีตัว Product ที่บอกว่าแรงก็คือ 204 แรงม้านะครับ Athlete นี่คือสิ่งที่คิดว่าจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับ แน่นอนงานทุกงานนะครับที่เป็นอีเวนต์ใหญ่เนี่ยก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ เราเองนั้นได้เตรียมโปรโมชั่นที่บอกว่าลูกค้าที่มานี้ต้องว้าวนะครับ โดยยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ Xpander นะครับ ดอกเบี้ย 0%นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจในเรื่องของการดูแลลูกค้าแพ็กเกจ service 5 ปีนะครับ ฟรีค่าแรงนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเตรียมไว้ หลายคนพูดถึงไฮบริดก็บอกว่าแล้วแบตเตอรี่ล่ะ เป็นยังไงรับประกันคุณภาพ 10 ปี นี่คือ 1 ตัวอย่างนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าการจะเลือกซื้อรถยนต์สักคันเนี่ยนะครับ เราต้องมาทดลองขับ แล้วเราจะได้รู้ว่าความรู้สึกที่คำว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น emotion ของ Mitsubishi Xpander เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มาเลือก 7 Drive Mode แล้วขับสนุกขนาดไหน แล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าคำว่า Mitsubishi emotion คืออย่างไรครับ